ไปไหม
ไหวจ้ะไหว
อย่ามาเดี๋ยวจะโดน
อ่ะโน่ครับเป็นโน่ครับเป็นไงบ้างเห็น
ถามงานวันนี้ก่อนสิ
งานวันนี้
มาเดินแฟชั่นโชว์กับพี่แพนครั้งแรกอ่ะ
แฟชั่นโชว์
ครับก็
กับพี่แพน
<laughs> ก็
เออ
ไม่ถนัดครับผม ก็ ก็
น้อง
ก็เกรงครับ
น้องน้องแพน
ก็ไม่
อืม
ร้องเพลงดีกว่าครับ
ฮะโอ๊ย
ที่บอกว่าเก่งเป็นเพราะว่าเดินประกบคู่กับแพนเค้กด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ด้วยครับแล้วก็เออ เราก็ไม่ ไม่ค่อยเดินครับเราก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ก็
อืม
ก็ ครับ
เขินแพนหรือเขินเวทีครับ
อืม
ทุกสิ่งอย่าง ครับคือว่าก็ เขาก็อยากให้เป็นแบบเจ้าชายเป็นอะไรเงี้ยครับเราก็ พยายามครับพยายามเป็นนะครับอืมแล้วก็เพิ่งเจอกับแพนเค้กครั้งแรกนะครับก็
อืม อืม
ก็ตื่นเต้นนะครับ
อืม
อกเอวนี่ในสคริปต์หรือเราคิดเองคะ
ในสคริปต์ครับผม
เก่งไหมคะโดนตัวจริงเลยไหมเมื่อกี้นี้
โดนเสื้อผ้าครับ โดนเสื้อผ้าก็พยายามไม่ไม่โดนตัวนะครับก็เขาก็ให้เกียรติเขานะครับ
เออ
อืม
ที่ไม่กล้าโดนตัวจริงเพราะว่ามีแกนอยู่ข้างหลังเรากลัวเห็นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับแกนเป็นเพื่อนกันครับ ครับ
เอออย่างวันนี้แฟนคลับอยู่ใกล้กันเลยเราเห็นไหม
อืม
แฟนคลับถือป้ายไฟโตโน่แกนอยู่ใกล้กันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ดีใจครับก็ ผม ก็เห็นทุกงานก็ก็ติดใครก็ติดตูมตามก็ติดครับผมติดแกรนติด
อืม
คือคืออยู่ที่ว่าใครมาบ้างครับผมผมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากครับผม
แต่มันเหมือนแฟนคลับเชียร์ให้คู่เราคบกันอะไรอย่างงี้ไหมเอ่ย
จริงๆแล้วเวลาเราเวลาเราร่วมงานกับใครก็ก็มีการเชียร์หลายคู่นะครับแต่ว่า เอ่อการทำงานคือการทำงานนะครับครับผมไม่ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้คบกันครับผม
อืม อืม
เออ
แกรนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็น่ารักมากครับ
เรียกว่าเป็น อ่าเรียกว่าอยู่ใน ความสัมพันธ์ในฐานะเป็นเพื่อนพี่น้องดีที่สุด
เป็นเพื่อนครับตัวผมเองโสดครับผม
อ่า อืม
เอออ่าแล้วอย่างด้านวิวเขาไปเป็นข่าวกับสนแล้วตอนนี้มีรูปหลุดเดินควงกันอะไรไงเรารู้สึกไงบ้างตรงนี้คะ
ครับ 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 ก็เป็นเรื่องเออก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็คิดว่าก็
อืม
ก็ไม่น่าก็ ก็จะให้ผมทำไงครับผมคือดีใจด้วยเหรอครับ
มันดูเหมือนเขาชิ่งเราไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายคนมองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ชิ่งได้ไงครับเขาไม่ได้เป็นแฟนผม
อืม
ครับผมถ้าเกิดว่าเขาเป็นแฟนผมแล้วเขาไปเดินคนอื่นเนี่ยนี่ผมคงอกหัก
เออแต่
อืม
ครับครับผมแต่นี่ผมไม่ได้คบเขาครับผมไม่ได้
เออ
อืม
คบใครตอนนี้
อืมเป็นโสดนี่ไม่เหงา
เออไม่หึงไม่หวงไม่อะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงครับผม
รู้สึกไงที่คนยังโยงแค่สองคนนี้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เหงา
อะไรนะครับ
คนยังโยงแกนกับวิว อยู่กับเราอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ ก็ไม่งงครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่มีข่าวก็ได้ ครับเวลาสัมภาษณ์ก็เลยต้องพยายาม ก็ต้องพยายามหาว่าเอ้ย
เออ
เราคู่ใครวันนี้มีใครบ้างมางานครับผมก็คิดว่าคงเป็นเรื่องธรรมดาครับตัวผมเองอ่ะ ทำงานก่อนเถอะพี่ครับผมแล้วเรื่องของความรักเนี่ยผมคิดว่า
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าจะเข้ามาตอนไหนถ้าเกิดว่ามันใช่อ่ะผมก็คงโชคดีเพราะว่าผมก็อยากมีแฟนครับ
อืม
แต่เราไม่เหงาไม่อะไรใช่ไหมโตโน่อยู่
ครับ ไม่เหงาครับพี่ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับงานมากๆนะครับงานแต่ละอย่างที่เข้ามาตอนนี้มันท้าทายครับแล้วก็
อืม อืม
ท้าทายความสามารถผมด้วยว่าผมจะใช้หนี้ได้หมดเร็วขนาดไหน <laughs> นะครับผมแล้วก็เรื่องของผู้หญิงหรือเรื่องของคนรักอะแน่นอนครับผมคือ ผมกำหนดไม่ได้หรอกแล้วก็โกหกตัวเองไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะรักหรือว่าจะชอบใครนะครับแต่ว่า จะรักใครหรือจะคบใครทั้งทีเราก็ดูดีๆแล้วก็ใช้เวลาเป็นตัวเออค่อยๆขัดเกลาดีกว่าครับ
อืม
ตอนนี้หนี้หนี้สินโตโน่ยังเหลือเยอะไหมคะ
อีกเยอะไหม
ไม่มากแล้วครับอีกนิดเดียวครับ
โตโน่มีแบบชนเดือนชนอะไรหาเงินไม่ทันต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยมีเดือน
ไม่เคยครับผมยังไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แต่ไม่มีท้อแท้อะไรอย่างงี้เพื่อแม่
ไม่ไม่มีท้อเลยครับผมโอ้เมื่อก่อนเราหนักกว่านี้ครับเมื่อก่อนเราลำบากกว่านี้ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ชีวิตมีความสุขมากนอกจากว่าเราจะหาเงินได้มากขึ้น
อืม
เรายังทำงานที่สามารถทำให้คนอีกไม่รู้กี่คนมีความสุขไปกับเราผมผมว่ามันผมโชคดีมากครับ
มีงาน
ไม่ไม่กลัวภาษีใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่กลัวภาษีใช่ไหม
กลัวภาษีบ้างไหม
จ่ายถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับผมครับ
เออ
ครับ
มีงานด้านไหนที่โตโน่อยากจะลองทำดูบ้างไหมครับนอกจากร้องเพลง
ทำอีก
ตอนนี้ที่มีติดต่อเข้ามาก็มีภาพยนตร์นะครับ
อ๋อภาพยนตร์
แต่ว่าก็ก็ครับก็ก็ดูก่อนครับแล้วก็เพลงก็ ผมทำเป็นอัลบั้มนะครับครั้งนี้ก็เดี๋ยวต้อง เออก็รอเวลาที่เออจะปล่อยครับ
อืม
ภาพ
เฉลยได้ไหมคะ
อย่างหนังนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เล่นไหมคะโตโน่
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์เหรอครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เปอร์เซ็นต์สูงแล้วครับก็คือเป็นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ยังบอกไม่ได้ครับผม
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
อืม
ยังบอกไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับยัง
แต่กับในตึกด้วยกันหรือว่านอกค่ายคะ
จี ที เอชว่าไม่ใช่
ไม่ทราบเลยครับไม่ไม่ทราบเลยครับคือก็มีติดต่อเข้ามาเออ หลายหลายเรื่องนะครับก็อยู่ที่เออ พี่บอยอยู่ที่ผู้ใหญ่ครับว่าเออเขาเห็นว่าอะไรเหมาะ
แล้วบทบาทนี้พอทราบบ้างหรือยังครับ
ก็มีนะครับ
เปิดเผยอะไรได้บ้างครับ
เออ ก็เป็นแนวครับมีแนวโรแมนติกนะครับแล้วก็มีเออดราม่าที่ตอนนี้ที่คุยกันสองเรื่องก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
สองเรื่องเลยเนาะ
ครับ
คาด
ตัวนางเอกอะครับ
คาดหวังร้อยล้านอะไรอย่างงี้ไหม
พอ
ไม่ได้คาดหวังอะไรครับผมเหมือนกับทุกๆงานนะครับเวลาที่เราทำเออผมมีความสุขแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้ทำนะครับแต่ว่าเรื่องของว่าเราจะได้รับอะไรกลับมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ครับแต่ผมกำหนดได้ว่าผมจะให้เขาไปเท่าไหร่
อืม
ผมจะทุ่มเทมากขนาดไหนครับ
อืม
เราจะได้รู้ปีนี้ไหมคะปีนี้ปีนี้ไหมคะเรื่องหนัง
อะไรนะครับ น่าจะปีนี้นะครับน่าจะปีนี้ครับ
เล่นกับใครนี่ทราบบ้างยังครับโตโน่
ครับ ยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเออก็ต้องคุยเรื่องคิวคิวอยู่ว่าเพราะว่าเรา คิวเราไม่ไม่ไม่มีครับก็พยายามหาครับ
อืม
ไม่อยากโดนไปโพสต์ใน Facebook ว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ไม่อยากมีให้มีใครไปโพสต์ใน Facebook ว่าอะไรอย่างงี้
ว่าว่าอะไรนะครับ
ว่าแบบไม่เคลียร์คิวไม่มีละครคิวอะไรเงี้ยฮะ รับงานอีเวนต์
อ๋อตอน
อ๋อ
ตอนนี้เขาเป็นกระแสการอยู่
ตอนนี้มีกระแสข่าว
เออกระแสอะไรเงี้ย
ว่าดาราชอบรับอีเวนต์ไม่เล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
ครับโอ้ผมถ่ายแต่ละครอีเวนต์แทบไม่มีเวลารับเลยครับจริงๆครับนานๆผมถึงจะได้เนี่ยครับมาเดินแบบแล้วผมก็
อย่างวันนี้ขอก่อนไหมคะหรือว่าผู้ใหญ่หาให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือว่าถ้าเกิดปกติเราจะถ่ายละครเจ็ดวันเลย ครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มันไม่มีคิวละครเราแล้วเขาบอกทางทางบริษัทบอกเร็วเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราว่างก็สามารถรับรับได้ครับผมแต่ว่าปกติผมจะไม่รับงานซ้อนกันเพราะว่า ก็อยากมีเวลาทำแต่ละงานที่เขาจ้างให้มันเต็มที่นะครับ
ทราบกระแสเขาบ้างไหมโตโน่
อะไรนะครับ
กระแสเรื่องนี้ทราบไหมคะดารา
ก็ได้ยินมานะครับอ่านใน ทวิตเตอร์ ครับผมแต่ว่าก็โอเคครับเดี๋ยวก็คงลงตัว
โอเคค่ะ
ครับผม